สวัสดีครับทุกคน และนี่คือ Honda Civic Generation ที่ สาม นะครับ เอส บี สี่ ปี หนึ่งเก้าแปดสาม ถึง หนึ่งเก้าแปดเจ็ด Civic รุ่นแรกที่ถูกขายในประเทศไทย และมันคือโปรเจกต์ใหม่ของผมในตอนนี้ครับ ย้อนไปนิดนึงนะครับ ก่อนหน้านี้เนี่ยทาง Honda เนี่ยได้ชิมลางนะครับ โดยการนำ Honda Civic Gen หนึ่ง และ Gen สอง เข้ามาขายแล้วนะครับ แต่ว่าเป็นการจัดจำหน่ายโดย Asian Honda นะครับ ซึ่งนำเข้ามาเพียงไม่กี่คันนะฮะ ทุกวันนี้ก็เหลือที่วิ่งวิ่งได้กันอยู่เนี่ยมีค่อนข้างน้อยมากนะครับ แต่ที่คุณเห็นอยู่เนี่ยคือเจ้า Civic รุ่นที่ สาม นะครับของโลก แล้วก็เป็นรุ่นแรกที่ทำการตลาดในไทยอย่างเป็นทางการ โดยบริษัท Honda Automobile ประเทศไทยจำกัดเมื่อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด รุ่นนี้ยังเป็นรุ่นแรกนะครับที่ประกอบภายในประเทศไทยนะครับในเครือพระนครยนตการผู้จัดจำหน่ายรถยนต์ Opel Holden และ Daihatsu ในขณะนั้นนะฮะและรหัส อี เอ เนี่ยก็จะมีทั้งหมด สี่ แบบนะฮะมีแฮชแบ็กนะครับสามประตู ซีดาน สี่ ประตูนะครับคูเป้ สาม ประตู และ Station Wagon ห้า ประตูนะมีเครื่องยนต์ขนาดเดียวก็คือ หนึ่งจุดห้า ลิตร เกียร์ก็จะมีทั้งเกียร์ธรรมดา ห้า สปีด เกียร์อัตโนมัติ สาม สปีด และเกียร์อัตโนมัติ สี่ สปีด แต่ที่ถูกนำมาขายในไทยเลยเนี่ยก็จะเป็น generation ที่ สาม นะฮะ Civic เอส บี สี่ หรือว่าถ้าเรียกกันแบบบ้านเราก็จะเรียกว่า อี เอ นะ แต่ถ้าจะเรียกให้ถูกจริงๆเนี่ยต้องเรียกว่า เอส บี สี่ จะมีแค่เฉพาะรถ สี่ ประตูนะฮะ ซีดาน มีการออกแบบดีไซน์ให้มีความเป็นเหลี่ยมเป็นสันนะฮะ มีมุมตัดของมิติตัวรถที่ชัดเจนนะฮะ ปัจจุบันเนี่ยก็มีเหลือวิ่งอยู่บนถนนเนี่ยค่อนข้างน้อยนะครับ แล้วก็หาสมบูรณ์จริงๆเนี่ยก็ค่อนข้างยากนะฮะ แล้วก็ตอนนี้นะครับรถในตลาดเนี่ยก็ค่อนข้างเหลือน้อยมากแล้วนะครับ ส่วนตัวผมเองเนี่ยก็อยากได้รุ่นนี้มานานแล้วนะครับ ย้อนกลับไปเมื่อประมาณน่าจะช่วงช่วงผมทำ RaceBoyz ในช่วงแรกๆนะครับ ก็มีความอยากได้รุ่นนี้มาตลอดนะฮะ แต่ว่าก็ถูกทัดทานโดยหลายๆคนนะครับ ก็บอกว่าอย่าซื้อเลย มันไม่มีอะไร มันมีปัญหา มันเก่าแล้ว อย่างงู้นอย่างนี้นะครับ จนทำให้เราได้ Honda รุ่นแรกเนี่ยก็จะเป็นเจ้า Civic สาม ประตูนะครับ ตามมาด้วยเจ้า ซี อาร์ วี สุดท้ายนะครับ ห้ามใจตัวเองไม่ไหวนะครับ หาซื้อมาจนได้นะครับ ในราคา 30,000 บาท คันนี้เนี่ยเป็นรถของเรียกว่าอะไรดีอะเป็นของคนแถวบ้านผมแล้วกันนะฮะ แล้วก็มันอยู่ในพื้นที่ที่ค่อนข้างจะห่างไกลจากการมองเห็นหรือการพบเจอ เลยทำให้การได้พบเจอเจ้าคันนี้ตัวเป็นๆหรือวิ่งบนท้องถนนเนี่ยมีค่อนข้างน้อยมากนะครับ แล้วก็เจ้าของเก่าเนี่ยก็ไม่ได้ใช้งานไกลนะครับ ใช้งานแค่เฉพาะบริเวณแถวบ้านนะครับ แล้วรถเนี่ยมันถูกโพสต์ขึ้นบน Marketplace Facebook นะฮะ แล้วเราก็ดูมันมาสักระยะหนึ่งแล้วครับ จริงๆเนี่ยผมเนี่ยคลาดกับเจ้า อี เอ เนี่ยไปน่าจะสักสามคันน่ะต้องมีนะ มีแบบไปดูอยากได้จะซื้อไม่ซื้อเป็นรุ่นเดียวนะครับใน Honda ที่ผมค่อนข้างอยากได้นะ ถ้าให้ไป อี เอฟ เนี่ยก็มีเพื่อนๆที่รู้จักหลายคนเนี่ยก็เล่นอยู่แล้วนะครับ จะไปใหม่กว่านี้ก็มองอะไรไม่ออกนอกจากแจ๊สเจนแรกนะครับ ก็เลยมี choice เนี่ยแหละครับ คือเจ้า Civic เอส บี สี่ เนี่ยนะครับ ที่ผมสนใจแล้วก็คาใจกันมานานนะฮะ ที่ผมชอบมากๆเลยเนี่ย ทะเบียนก็ยังไม่ขาดนะครับ ยังต่อทะเบียนได้อยู่นะครับ แล้วรถเนี่ยก็ค่อนข้างแห้งอยู่พอสมควรนะครับ สีเดิมเบาะเดิมทุกอย่าง เดิมสนิทนะครับ มีแค่เครื่องเนี่ยที่เปลี่ยนเป็น ดี สิบห้า หัวฉีดแล้วนะครับ ค่อนข้าง happy เลยนะครับ เพราะว่าไม่ต้องไปเหนื่อยใช้คาบูหรือแบบไปหาอะไรคาบูนะ ดี สิบห้า นี่ก็วิ่งได้ฉิวนะฮะ เล่าเหตุการณ์ในวันที่ไปซื้อหน่อยแล้วกันนะฮะ ผมเนี่ยไปดูกับแม่นะครับ แล้วก็ตัดสินใจว่าไม่เอาดีกว่านะครับ ตอนแรก แต่ลองขับแล้วนะ ก็ค่อนข้างชอบนะครับ แม้ว่าจะเป็น Power แต่ว่าพวงมาลัยค่อนข้างเบานะครับ ตอนนั้นว่าแม่กับผมก็มองตรงกันว่ามันเก่านะครับ แล้วก็กลัวว่าเราเนี่ยจะดูแลมันไม่ไหวแล้ว ระหว่างนั้นเนี่ยเราก็ยังปั้นเจ้า ซี อาร์ วี เพิ่งเสร็จนะครับ ก็เพิ่งจะเหนื่อยจากการทำมันมาจนสมบูรณ์นะครับ พอวันนี้เนี่ยเราจะมานั่งเหนื่อยใหม่อีกแล้วเนี่ย เราก็รู้สึกว่าเอ้ยมันใช่หรือเปล่านะครับ บางทีการทำรถเก่าเนี่ยอาจจะไม่เหมาะกับเราสักเท่าไหร่ ตอนนั้นเนี่ยใจก็เสียดายนิดนึงนะครับ เพราะว่าราคาเนี่ยเขาเปิดมาประมาณ สี่หมื่น กว่านะครับ แต่ว่ามันก็อยู่มาพอสมควรแล้วนะ เราก็ไปต่อกันหน้ารถนะครับ จนได้มาในราคา สามหมื่น นะครับ แต่สุดท้ายเราก็ไม่เอานะครับ แล้วเราก็เดินกลับโดยผมเนี่ยก็มีความเสียดายนะครับ แล้วก็กลับไปนอนคิดอยู่หนึ่งคืนนะฮะ จนคืนนั้นนะครับ เราก็มีการทักเจ้าของรถไปเรื่อยๆนะครับ แต่ว่ามีติดดูหนึ่งคิวนะครับในตอนเช้านะครับ ก็รอลุ้นอยู่นะครับ ตอนนั้นใจก็คิดว่าถ้ามันเป็นของเราก็เอานะครับ แต่ถ้ามันไม่ใช่ของเราเนี่ยเขาจะเอาไปเนี่ยก็ไม่มีปัญหานะครับ คิดว่าได้หมดนะครับ แต่สุดท้ายเนี่ยเขาดูแล้วก็ไม่จบนะครับ มันก็กลายเป็นของเราจนได้นะ วันรับรถเนี่ยพอดีติดธุระนะครับ ก็เลยให้น้องชายไปเอานะฮะ เขาก็ทำการชาร์จแบตเติมน้ำยาแอร์นะครับ แล้วก็วิ่งออกมานะครับ น้องก็บอกว่าวิ่งออกมาจากซอยเนี่ยไม่มีปัญหาอะไรนะครับ แต่ว่าบนทางด่วนนะครับ ก็ความร้อนขึ้นนะครับ ก็เลยต้องจอดอยู่บนทางด่วนแป๊บหนึ่งนะครับ แล้วก็พยายามประคับประคองลงมาจากทางด่วนให้ได้นะครับ จนมาถึงตีนทางด่วนนะครับ ก็ตอนนั้นพบเจอว่าสายระบบน้ำบางเส้นนะครับ ที่หลุดออกมานะครับ ก็น้องก็ทำการใส่เข้าไปให้มันกลับมาวิ่งใช้ได้ปกตินะครับ แต่ว่าแอร์เนี่ยก็น่าจะมีปัญหาบางส่วนนะครับ ที่น้ำยาแอร์เนี่ยรั่วนะ เพราะว่าหลังจากที่ออกมาจากซอยได้แป๊บเดียวเนี่ยแอร์ก็มีอาการไม่เย็นแล้วนะครับ หลังจากนั้นนะครับเอามาจอดอยู่นานนะครับ ยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับ มีขับเล่นประมาณกิโลสองกิโลบ้างนะครับ แต่ว่ายังไม่ได้ลงมือทำอะไรกับมันนะครับ เพราะว่าก็ยังมีอีกหลายๆคันนะครับ ที่ยังไม่เสร็จดีนะครับ ก็ต้องเอากำลังและเอาค่าใช้จ่ายไปดูแลในรถคันอื่นก่อนนะครับ เลยทำให้เราเนี่ยยังไม่ได้ทำอะไรนะครับ แล้วก็รถคันนี้ก็มียางแตกนะครับ หายางสี่เส้นนะครับ เป็นยาง สิบสาม นะครับ เบิกใหม่ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ ก็หามาใส่ก่อนนะ เส้นละพันเดียวเองนะครับ ค่อนข้างถูกนะครับ ณ วันที่เปลี่ยนยางนะครับ เราก็ถูกชักชวนนะครับ จากคุณโมเมนตัมนะครับ เอารถเคซิด้าเนี่ยขับไปเที่ยวที่บางแสนกันนะครับ และเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันเป็นรถ feel เดียวกัน mood tone ใกล้กันนะครับ น่าจะพอเข้าใจกันได้นะครับ จริงๆโมเมนตัมก็เป็นหนึ่งคนที่ทำให้ผมซื้อรถคันนี้นะครับ เพราะว่าเล่นคนเดียวมันก็ไม่ค่อยสนุกนะ ถ้ามีเพื่อนเล่นน่ะมันก็น่าสนุกดีนะครับ แล้วก็ทางเขาก็ยังมีพรรคพวกที่เล่นเจ้าเคซิด้าอยู่พอสมควรนะครับ ผมก็อาจจะไม่ถนัดกับเคซิด้าสักเท่าไหร่นะฮะ แต่ถ้าเป็น อี เอ เนี่ย โอ้โห ก็ค่อนข้าง ชอบนะครับ ก็เลยรู้สึกว่าซื้อมาเล่นด้วยดีกว่านะครับ วันนั้นก็ได้ทำการขับไปเที่ยวที่บางแสนกันนะ เดินทางประมาณสองทุ่มนะครับ รถคันนี้เนี่ยก็เป็นคันเดียวนะครับที่ไม่มีแอร์นะครับ ผมก็ต้องเปิดกระจกนะครับ มือหมุนนะครับ ไปตลอดทางนะครับ ก่อนหน้านั้นรถก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ วิ่งมาโดยปกติตลอดนะครับ มองเกจความร้อนตลอดใช้การได้ดีนะครับ รถนี่นิ่งๆเลยนะครับ ก็ยังรู้สึกว่าโอเครถมันน่าจะดีนะ จนมาถึงเข้าชลบุรีนะครับ รถเนี่ยก็มีอาการความร้อนนะครับ ค่อยๆเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ แต่ว่าเราก็มอนิเตอร์ตลอดนะครับ จนวิ่งมาได้สักระยะหนึ่งนะครับ ความร้อนเนี่ยขึ้นจนเกือบ peak นะครับ ผมก็ได้ทำการจอดเพื่อเช็คดูนะครับ ว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับ บรรยากาศตอนนั้นนี่ก็ค่อนข้างตึงเครียดนะครับ เพราะว่าทุกคนก็ยังไม่ถึงที่หมายนะครับ แล้วเราก็ไม่มีอุปกรณ์ช่วยเหลืออะไรมากันเลยนะครับ พยายามหาจุดที่มันมีปัญหานะครับ โดยการเทน้ำลงไปในหม้อน้ำใหม่นะครับ แล้วก็ดูว่ามีจุดไหนรั่วนะครับ ก็พบว่ามีสายเส้นหนึ่งนะครับ แตกไปนะครับ แต่ว่าเราก็ใช้วิธีการตัดต่อแล้วก็ยัดเข้าไปใหม่นะครับ โดยใช้เครื่องมือแค่คีมกับกรรไกรแค่นั้นเองฮะ แล้วก็พยายามจะประคับประคองให้มันพอจะใช้ได้ครับ ตอนนั้นก็ใจค่อนข้างเสียแล้วนะครับ ปกติเนี่ยไม่เคยมีโอกาสได้ขับรถแบบนี้เลยนะครับ ส่วนใหญ่จะเป็นรถที่ค่อนข้างพร้อมใช้นะ แล้วเราก็อยู่ในพื้นที่ที่พอจะควบคุมได้นะครับ แต่อันนี้เป็นรถที่ค่อนข้างเก่านะครับ แล้วก็อยู่ในพื้นที่ที่ห่างไกลความช่วยเหลือจากเพื่อนๆหรือว่าอู่อยู่พอสมควรนะครับ ก็เลยทำให้ผมเนี่ยค่อนข้างใจเสียนะครับ แต่ว่าสำหรับเพื่อนๆที่ร่วมทางมาด้วยกันเนี่ยที่เล่นรถเก่าอยู่แล้วเนี่ยก็มองเป็นเรื่องปกติไม่ได้ตื่นเต้นอะไรนะครับ ก็พยายามช่วยเหลือกันอย่างเต็มที่นะครับ แล้วก็ช่วยดูแลรถผมจนมันกลับมาใช้งานได้ปกติ ซึ่งตอนนั้นเนี่ยผมก็มีความรู้สึกเหมือนกันนะครับ ว่ามันอาจจะไม่ใช่ทางของเราก็ได้นะ แต่พอมองดูแล้วเนี่ยปัญหามันก็ไม่ได้เยอะมากมายนะครับ มันก็เกิดจากอุปกรณ์ที่มันเสียหายนะครับ ก็มาคิดในอีกมุมหนึ่งว่าเราก็อาจจะมีโอกาสที่ได้เรียนรู้กับรถคันนี้ไปด้วยกันนะฮะ เพราะว่าหลายๆคันที่เราผ่านประสบการณ์มานะครับ คนอื่นเนี่ยทำรถให้เราตลอดนะครับ เราก็เฝ้าดูเฝ้ามองอยู่ใกล้ๆ จนวันนี้เนี่ยมันก็ผ่านมาแล้วประมาณสองคันนะครับ เรามีการเรียนรู้มาบ้างแล้วนะครับ ก็เลยตั้งใจว่าเจ้ารถคันนี้นะครับ ในส่วนใดที่พอจะทำเองได้ก็จะทำเองนะครับ แต่ว่าส่วนไหนที่คิดว่ามันไม่ไหวจริงๆอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็อาจจะส่งให้กับผู้เชี่ยวชาญนะครับ ได้ดูแลสุดท้ายนะครับ ในเรื่องของคอนเซปต์และสไตล์ที่จะไปนะครับ ในช่วงการหา อี เอ แรกๆเนี่ยคิดว่าจะเอามารื้อเล่นนะครับ ทำในสไตล์ circuit นะครับ ตี roll bar ใส่เบาะตัวเดียว หางหลัง เจ ที ซี ซี อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ล้อแบบสไตล์ circuit นะครับ แต่พอได้มาแบบนี้เนี่ยมีอุปกรณ์ครบนะครับ สีแห้งๆ เราก็มีความรู้สึกเหมือนกันนะว่า เอ๊ะ หรือเราจะเอาแค่เอามาโหลดใส่ยาง ท่อสักใบหนึ่ง วิ่งเตี้ยๆ ก็น่าสนใจดีนะครับ ในส่วนของการเก็บเดิมเนี่ยคงไม่ใช่สไตล์ผมแน่นะครับ เราคนชอบแต่งรถนะครับ ยังไงเพื่อนๆก็คอมเมนต์บอกผมไว้หน่อยละกันว่าอยากเห็นรถคันนี้เนี่ยไปทางไหนนะครับ ระหว่างหนึ่งสไตล์ circuit จ๋าๆเลยนะครับ หรือว่า เดิมๆแห้งๆโหลดเตี้ยล้อสักชุดหนึ่งนะครับ ยังไงคอมเมนต์บอกไว้หน่อยแล้วกันนะ จริงๆผมได้ทั้งสองสไตล์นะครับ แต่ว่าก็ไม่อยากเสียรถเหมือนกันนะ แต่มันมาขนาดนี้นะครับ เราซื้อมันมาไม่แพงนะครับ ถ้าจะทำเล่นเพื่อความสะใจก็ทุกคนลองโหวตเสียงมาแล้วกันครับ ว่าอยากให้มันเป็นแบบไหนนะฮะ ณ วันนี้นะครับจะมีการล็อกดาวน์เกิดขึ้นนะครับ น่าจะเป็นจังหวะดีนะครับ ที่ทำให้เราได้ restore หรือไม่อย่าเรียกว่า restore นะฮะ เรียกว่าเป็นการเช็คความเรียบร้อยของเจ้ารถคันนี้ แล้วก็ทำในส่วนที่เราพอจะทำได้ ถือเป็นโอกาสดีนะครับ ที่จะทำเจ้ารถคันนี้สักทีนะฮะ แล้วก็หลายๆคันของเราก็เกือบจะสมบูรณ์หมดแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ให้คุณดูสภาพณวันนี้ไปก่อนนะครับ ว่ามันเป็นยังไงนะครับแล้วเดี๋ยวเรามาช่วยกันทำครับ ฝากเป็นกำลังใจให้ผมนะครับ แล้วก็กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะฮะ ถ้าคุณชอบคลิปนี้นะฮะ มันเป็นกำลังใจให้ผมนี่ได้ทำคลิปต่อๆไปนะฮะ ช่วยกันนะครับ คิดซะว่าผมเนี่ยเป็นเพื่อนคุณแล้วกันนะครับ ในช่วงยามวิกฤตแบบนี้นะครับ เราก็ไม่สามารถจะทำอะไรได้นะครับ ยังไงเราอาจจะต้องผ่านวิกฤตนี้ไปด้วยกันนะครับก็สู้ๆนะครับทุกคน แล้วก็เป็นกำลังใจกันครับ เราจะต้องรอดไปจนถึงวันที่เรามา meeting และคุณได้เจอกับผม ผมได้เอาเจ้าคันนี้ไปอวดคุณนะครับ ก็ไว้พบกันครับ รอชมโปรเจกต์นี้ต่อไปนะครับ จะพยายามลงให้บ่อยที่สุดนะครับ ในช่วง สิบสี่ วันที่คุณล็อกดาวน์นะครับ โอเค แล้วเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ